กลัวน้ำครับ
เหตุการณ์แบบนี้มันไม่เคยมีแต่ด้วยชีวิตผมก็50กว่าแล้วยังไม่เคยเห็น
กลัวมากครับถ้าผมไปทำธุระที่ในที่เกิดเหตุทำธุระอยู่ถ้าฝนตกเยอะๆมีน้ำไหลมาเยอะก็กลับแล้วครับไม่อยู่แล้ว ไม่อย่าว่าอะไรไปได้ยินน้ำก็กลัวแล้วครับ
ตอนนี้ยังกลัวมากครับ ฝนตกแล้วก็ยังกลัว มองไม่ห่างสายตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันที่ 29 มีนาคม 2554 เป็นหน้าประวัติศาสตร์อันโหดร้ายของชาวบ้านบ้านต้นหานอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ที่สัมผัสกับมหันตภัยร้ายดินโคลนถล่มหลายชีวิตค่ะต้องสูญเสียและเกือบเอาชีวิตไม่รอดเหตุการณ์ในครั้งนั้นค่ะได้สร้างความวิตกกังวลให้กับคนที่นี่อย่างรุนแรงค่ะ
คุณผู้ชมคะความสูญเสียและความเสียหายเกิดจากความไม่รู้และการไม่รู้จักป้องกันระวังภัยค่ะรายการในวันนี้เราต้องการให้เป็นกรณีศึกษาตัวอย่างถึงภัยธรรมชาติเพื่อการรับมือได้อย่างรู้เท่าทันและเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันเพื่อความปลอดภัยในวันข้างหน้าหากภัยธรรมชาติเกิดขึ้นอีกครั้ง
นี่คือภาพถ่ายเขาพนมหมู่บ้านต้นหานตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ก่อนเหตุการณ์ฝนตกดินโคลนถล่มและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่เชิงเขาพนมเบญจาเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2554
อำเภอเขาพนมแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 6 ตำบล 54 หมู่บ้านค่ะ ได้แก่ตำบลเขาพนมมี 10 หมู่บ้าน ตำบลเขาดินมี 9 หมู่บ้าน ตำบลสินปุน 10 หมู่บ้าน ตำบลพรุเตียว 10 หมู่บ้าน ตำบลหน้าเขา 8 หมู่บ้าน และตำบลโคกหานมี 7 หมู่บ้านค่ะ
ส่วนบ้านต้นหานหมู่ที่ 7 พื้นที่เกิดเหตุตั้งอยู่ในตำบลหน้าเขามีสภาพพื้นที่บางส่วนเป็นเชิงเขาเหมาะแก่การทำการเกษตรห่างจากที่ว่าการอำเภอเขาพนมประมาณ 10 กิโลเมตรมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 170 ครัวเรือน 728 คนค่ะ
สภาพพื้นที่ของหมู่ที่ 7 บ้านต้นหาน เกิดเหตุดินภูเขาถล่ม อยู่ติดกับเทือกเขาพนมเบญจา ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำ และเป็นภูเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดกระบี่ บริเวณที่ดินถล่มลงมาเดิมทีมีน้ำตกอยู่แล้วค่ะ น้ำจะตกมาตลอดทั้งปี
ศรีจันทร์รักบำรุงผู้ประสบเหตุเล่าให้เราฟังว่าฝนที่ตกหนักทั้งวันทั้งคืนติดต่อกันทำให้ดินบนภูเขาพนมเบญจาอุ้มน้ำไม่ไหวอีกทั้งฝายกั้นน้ำของหมู่บ้านหน้าเขาแตกกระแสน้ำกวาดทุกสิ่งทุกอย่างมายังหมู่บ้านมันเหมือนทะเลโคลนขนาดใหญ่
น้ำสีดำครับสีดำเป็นโคลนเหม็นจะเหม็นโคลนเหม็นรากไม้แล้วก็มีปูมีหญ้าตามในป่ามันมาด้วยน้ำกับน้ำครับ พอมาแล้วแบบแถวบ้านมันไม่มีหญ้าที่บ้านเราไม่มีครับมันมาจากบนป่ามันมีครับก็เลยกังวลใจว่านี่มันมีปูด้วยมีโคลนด้วยมีต้นไม้ต้นหญ้าบนเขาด้วยนะ ก็เลย พูดกันบอกกันงงๆบอกว่าเขาจะถล่มเขาจะพังนะเขาจะพังนะน้ำมันมาทางบนมีฝายเล็กๆฝายของหมู่บ้านนะครับมาทางฝายนะครับมาทางบนถนนเลยครับน้ำทะลัก มันล้นคลองมาแล้วครับ
จากการบอกเล่าทำให้เรารู้ว่าทะเลโคลนมีอำนาจทำลายล้างมหาศาลได้ไหลหลากลงมา กวาดบ้านเรือนให้กลายเป็นพื้นที่ราบและหอบเอาซุงไหลเข้ามาภายในหมู่บ้าน หลายคนต้องจบชีวิตลงจากเหตุการณ์ที่ไม่เคยพบมาก่อนทิ้งให้คนข้างหลังให้เผชิญชีวิตอย่างไม่รู้ชะตากรรม ทุกคนในหมู่บ้านที่รอดชีวิตมาได้ยังมีความหวาดกลัวและจดจำภาพความโหดร้ายในวันนั้นได้เป็นอย่างดี
ก็ประมาณ9 โมงเช้าผมอยู่ที่บ้านครับเห็นน้ำป่าไหลหลากมาเยอะ แล้วก็ชวนทางบ้านครอบครัวและเพื่อน ค่ายเคียงทางบ้านครับมาอยู่ที่บ้านผมมองอยู่ก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอะเห็นน้ำมันป่าไหลหลากผิดปกติมีน้ำมีโคลนมีตุ่มมาด้วยเลยก็ชวน ครอบครัวและก็เพื่อนบ้านมาอยู่ที่บ้านผมเพราะบ้านผมมันมีเนินสูงนิดหนึ่งครับ คือประมาณสักอีก30 นาทีก็ป่าทะลักมาเลยครับมีน้ำมีหินมีไม้มาด้วยเยอะ อีกสักชั่วโมงก็น้ำแห้งขอดไปอีกลูกที่สองก็มาประมาณสัก10 โมงกว่า 10 โมงครึ่งลูกที่สองมาลูกที่สองมันใหญ่มากครับ มันมีหินมีไม้มีโคลนมา กินเนื้อที่สวนของชาวบ้านประมาณ900 ไร่ ก็ทำให้ผู้เสียชีวิตไป11 คนสูญหาย1 คนครับและลูกที่สองก็บ้านพังหมดเลยประมาณ30 กว่าหลัง
นี่คือน้องบอลฮีโร่น้อยที่รู้จักกันไปทั่วประเทศด้วยวัยเพียง 12 ปี สามารถเอาชีวิตรอดและช่วยเหลือน้องชายให้รอดปลอดภัยจากเหตุการณ์ดินถล่มได้
น้องบอลก็บอกผมว่าเขามาสองคนสาม มีพ่อเขาไอ้น้องคนที่เสียไปขี่คอมา แล้วก็แม่อุ้มน้องคนเล็กน้องบิน แล้วก็น้องบอลเขาเดินอยู่ตรงกลาง มากันสามสี่ห้าคน บังเอิญก็มีน้ำย่อยมานะครับ แล้วก็น้องบอลบอกปู่ว่าเห็นหินก้อนใหญ่ มาทับ ร่างของคุณพ่อ แล้วก็ล้ม แล้วก็หินก็กลิ้งไปบนเลย ก็หายไป ในระยะเดียวกัน หายไปหมดแล้วก็บอลไป น้ำจมน้ำแล้วก็ ไปติดอยู่ใกล้ๆกับน้องบินได้ยินเสียง น้องบินก็ร้อง ก็เลยได้ยินว่าจำเสียงได้ว่าเป็นน้อง ไปถึง เอามือ แกวะ เปิดไม้มันอยู่ในป่าไม้หัก เห็นน้องแล้วก็เอามือลูบหน้าเห็นว่าเป็นน้องก็แบกขึ้นคอ
ผมไปพบน้องอยู่ที่ซากไม้ครับ และก็ผมพาน้องขี่คอ ไปที่โคกมีคนหลายคนครับ
เสียงเล็กๆเล่าถึงวินาทีชีวิตที่ได้นำร่างของน้องชายหนีพ้นจากพญามัจจุราชด้วยสายตาเข้มแข็งหนักแน่นที่จะดูแลน้องชายคนนี้แทนพ่อและแม่ที่จากไป
ปัจจุบันน้องบอลเด็กชายจักริดชูศรีและเด็กชายอนุเดชชูศรีหรือน้องบินอยู่ในความดูแลของปู่กับย่าที่รักและเลี้ยงดูทั้งสองดั่งลูกน้อย แม้กาลเวลาผ่านไปแต่ภาพเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวในครั้งนั้นยังคงตราตรึงไม่อาจลบเลือนไปจากใจผู้สูญเสียได้เช่นเดียวกับปู่สมปองชูศรี
บอกไม่ถูกเลยครับไอ้เรื่องอย่างนั้นมันทุกคนก็รู้อยู่แล้ว สูญเสียลูกสูญเสียหลานนี่จะเป็นยังไงก็รู้อยู่แล้วครับ ก็สุดๆในชีวิตของพ่อของปู่นี่ก็สุดๆอยู่แล้วครับผมดูแลเหมือนลูกเหมือนลูกนะครับไม่ใช่เหมือนหลานนะ ตอนนี้ดูเหมือนลูกนะ เท่ากับผมมีลูกเล็กอยู่2 คนอีก
ทุกวันนี้แม้จะสูญเสียพ่อแม่และน้องสาวแต่น้องบอลยังคงมีกำลังใจที่จะเผชิญกับโลกใบนี้ต่อไป ท่ามกลางความมืดมนของชีวิต แสงสว่างมีให้เห็นทันทีเมื่อพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงมีพระมหากรุณาธิคุณรับเด็กน้อยทั้งสองคนไว้ในพระอุปถัมภ์
ผมก็ ขอบคุณพระองค์ท่านที่ท่านได้มาอุปการะนะครับ แต่ ถ้าไม่มีชีวิตผมกับย่านี่ท่านบอกว่า ท่านจะพาไป เลี้ยงเอง
รู้สึกดีใจมากเลยครับ อยากเป็นทหารคุ้มครองบ้านเมืองครับ
ครับผม ส่วนหลังนี้ค่ะคือบ้านพักถาวรบ้านหลังใหม่ของน้องบอลจักกริดและน้องบินดานุเดชชูศรีค่ะซึ่งอาศัยกับคุณปู่คุณย่านะคะและยังเป็นบ้านหลังแรกของน้องๆที่สร้างแล้วเสร็จเพื่อส่งมอบให้น้องๆได้เข้าอาศัยอยู่กับครอบครัวเป็นครอบครัวแรกค่ะ
ปู่สมปองบอกว่าภายหลังเกิดเหตุมีหลายหน่วยงานเข้ามาให้ความรู้เรื่องการหลบภัยและเรื่องภัยพิบัติให้กับชาวบ้านในชุมชนทำให้ทุกคนมีความมั่นใจที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติมากขึ้น
มีหลายหน่วยงานครับก็มีหน่วยงาน กรมทรัพย์ ธรณีแล้วก็ ฝ่ายทรัพยากรธรรมชาติ หน่วยงานทางราชการอำเภอนะครับก็มาหลายหน่วยงาน
เมื่อฟันฝ่าวิกฤตชีวิตมาได้จากทะเลโคลนที่ได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของพวกเขาชาวบ้านบ้านต้นหานอำเภอเขาพนม ที่แห่งนี้ค่ะคือความหวังใหม่คือชีวิตใหม่ของผู้ประสบภัยค่ะ
หน่วยงานรัฐบาลก็เข้ามาช่วยเหลือ เรื่องทางมูลนิธิช่วยเหลือเรื่องด้านที่อยู่อาศัยครับตอนนี้ก็ได้มีบ้านอยู่ถาวรแล้วครับ
บ้านพักอาศัยของผู้คนที่เขาบ้านพังทั้งหลังไป 136 รายเนี่ยก็ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยระยะแรกเรา เอาผู้คนไปไว้ในบ้านน็อกดาวน์ตอนนี้คนออกมาหมดแล้วมาอยู่ตามบ้านซึ่งได้สร้างเสร็จหมดแล้ว เหลือบ้านในพื้นที่เสี่ยงภัย เรากำลังสร้างอยู่นะฮะก็บางส่วนก็แล้วเสร็จ พื้นที่เสี่ยงภัยบ้าน114 หลัง มีพี่น้องแจ้งความประสงค์ไว้ประมาณ182 หลังที่จะออกมาในพื้นที่ กำลังสร้างบ้านให้อยู่นะฮะ
บ้านพักถาวรผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดกระบี่ 136 หลัง ถูกสร้างขึ้นที่บริเวณสนามเทศบาลตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ โดยชุดช่างทหาร กองพลทหารราบที่ 5
บริเวณนี้ค่ะก็เป็นที่ตั้งของบ้านพักอาศัยชั่วคราวเพื่อนพึ่งพาค่ะหรือว่าบ้านน็อกดาวน์ซึ่งมีทั้งหมด 36 หลังนะคะโดยผู้ประสบภัยทั้งหมดก็จะอาศัยอยู่ที่นี่ก่อนเพื่อรอให้บ้านพักถาวรค่ะได้สร้างแล้วเสร็จ
และตอนนี้นะคะก็มีครอบครัวผู้ประสบภัยประมาณ 5-6 ครัวเรือนนะคะที่ยังคงอยู่ที่นี่เพื่อที่จะรอบ้านหลังใหม่ของพวกเขาค่ะเพื่อที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่อไปด้วยความหวังค่ะ สงวนแสงสีคือผู้ประสบภัยหมู่ 7 บ้านหน้าเขาที่บ้านพังเสียหายบางส่วนจากเหตุการณ์ดินโคลนถล่มที่ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านน็อกดาวน์กับเพื่อนบ้านอีกไม่กี่หลังเพื่อรอบ้านหลังใหม่ที่กำลังจะสร้างแล้วเสร็จในไม่ช้า พอฝนมันตกอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกกลัวอยู่ไหมคะ
ไอ้ความรู้สึกมันก็ยังมีมั้งยังมีกลัวๆอยู่มั้ง
ตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่ใช่ไหมคะพี่
ครับใช้ได้ตอนนี้ก็
อยู่กับใครบ้างอะคะ
อยู่กับโลตอนนี้
ช่วงที่เราเดินทางลงมานะคะเป็นช่วงฤดูฝนค่ะฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายวันค่ะซึ่งชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้นะคะก็ล้วนจะเป็นชาวบ้านผู้ประสบภัยดินถล่มค่ะ
วันนี้ความหวาดกลัวของพวกเขานะคะเจือจางลงค่ะไม่ใช่เพียงเพราะการบริหารจัดการในพื้นที่เสี่ยงภัยเท่านั้นแต่พวกเขามีบทเรียนชีวิตรวมทั้งการเรียนรู้และการเตรียมความพร้อมที่จะอยู่กับธรรมชาติอย่างสมดุลและการพึ่งพาตนเองอย่างลงตัวค่ะ
เราต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ย เขามีบทเรียน เขาได้เรียนรู้ไปในตัวส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งเราก็สร้างองค์ความรู้ใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนว่า ถ้า มีฝนตก เกิน100 มิลลิเมตรสักวันสองวัน ก็ให้พี่น้องประชาชน ย้ายออกมา ที่สำคัญคือเราให้หน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้ทราบนะครับว่าพื้นที่ใดเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยบ้าง ประกอบกับเรา รัฐบาลนะครับโดยกรมทรัพยากรธรณีได้ทำแผนที่เสี่ยงภัยให้เรา เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเครื่องมือในการที่จะแจ้งเตือน พี่น้องประชาชนนะครับอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราก็กำลังทำเรื่องแผนของการ ซ้อมแผนในการป้องกันนะฮะเราก็กำลังทำอยู่ เรามีแผนป้องกันอุทกภัยดินถล่มไว้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนเนี่ยจะเกิดการ เรียนรู้ ไปในตัว นะฮะขณะเดียวกันถ้าเรารับแจ้งเตือนจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติรับแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเราก็จะแจ้งเตือนมาเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นเครือข่ายของเราที่อยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นก็จะรับหัวข้อข่าวสารจากอำเภอเพื่อมาแจ้งเตือนชาวบ้านขณะเดียวกันเราก็มีมิเตอร์เตือนภัยอยู่ด้วยซึ่งทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็จะแจ้งผ่านเครือข่ายตรงนี้อีกทางหนึ่งครับ
ถ้ำกบ ทั่วที่พื้นที่บ้านต้นหาน
เขาพนมถ้ำกบ ตอนนี้ถ้ำกบ อยู่ที่หมู่7บ้านต้นหาน สภาพอากาศน้ำ ฝนตกน้ำก็ไหลเชี่ยวพยายามเตือนชาวบ้านให้ออกนอกพื้นที่ ว่าผมก็รับแจ้งจาก ผู้กำกับนะให้ไปดูแลในพื้นที่ให้ก็ วิทยุมาให้เตือนชาวบ้านให้ประชาชนออกนอกพื้นที่เมื่อฝนตกอาจจะซ้ำสองก็ได้ผมก็รับคำสั่งจากผู้กำกับก็มาบอกชาวบ้านประชาสัมพันธ์ชาวบ้านแล้วผมวอมาให้อสตรช่วยกันประชาสัมพันธ์
ความสูญเสียครั้งนั้นได้สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้กับหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ของจังหวัดกระบี่ เป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้เรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ บนพื้นแผ่นดินที่ถูกระบุว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่ม
ซึ่งปัจจุบันเราดำเนินการฟื้นฟูโดยกรมพัฒนาที่ดินนะครับได้มาดำเนินการฟื้นฟูแล้วก็มีการปลูกพืชหว่านเมล็ดพืชบางส่วน นะครับในการที่จะ ให้เป็นพืชคลุมดิน เบื้องหน้าที่เห็นก็คงจะพอเห็นสภาพบ้างเลยครับพยายามจะมีการปลูกแฝกนะฮะปลูกแฝกปลูกอะไรอยู่ สภาพมันยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะฮะ ก็อาจจะมีการปลูกนะฮะเป็นอาจจะเป็นต้นสโหนต้นอะไรต่างๆที่เป็นพืชน้ำเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะให้ เป็นการบำรุงดินด้วยนะฮะบำรุงดินด้วย พื้นที่บางส่วนก็คงจะใช้ ให้พี่น้องได้ปลูกพืชนะฮะถ้ามีดินโผล่อะไรอยู่นะฮะ
ก็มีคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ย เขาจัด ตั้งขึ้นมาประมาณ15คน แล้วก็ จะซื้อเครื่อง วิทยุสื่อสาร แบ่งกันเป็นจุดเป็นกลุ่มเป็นโซน คือเฝ้าระวัง จะ สื่อสารกันอยู่ตลอดเวลาถ้าฝนตกหนัก 10 นาที 15 นาทีเขาก็ จะติดต่อกันตลอดนะตอนนี้จุดเสี่ยงแล้วก็ที่ดินถล่ม ชาวบ้านก็ได้อพยพออกกันเกือบหมดแล้ว แล้วก็ทางผู้ว่าแก ได้งบประมาณสร้างบ้านใหม่ให้ กับบ้านเสี่ยงภัย แล้วก็บ้านพังทั้งหลัง
จากบทเรียนที่ต้องแลกมากับหลายร้อยชีวิตที่สูญเสียไปทำให้วันนี้ทุกชีวิตที่ยังเหลืออยู่เกิดการรวมตัวสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับชุมชนโดยการจัดตั้งคณะกรรมการหมู่บ้านขึ้นมา เพื่อดูแลคุ้มครองชีวิตที่ยังเหลืออยู่ให้อยู่รอดปลอดภัย
เป็นแผนเฝ้าระวังผ่านการฝึกอบรมการหนีภัยในกลุ่มเสี่ยงภัยทั้งหมด ก็ส่วนใหญ่แล้วก็อพยพไปอยู่ที่บ้านถาวรแล้วครับ เตรียมแผน รับมือกับพายุลูกใหม่ มีวิทยุชุมชนที่เครื่องแดงที่ใช้กัน แล้วก็มีเชือก แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆทางหน่วยงานทางราชการก็ช่วยเหลือและก็เอาชาวบ้านมาฝึกอบรมกัน
นอกจากนี้หน่วยงานภาครัฐอย่างสำนักงานธรณีวิทยาก็ลงมาดูแลและให้ความรู้เรื่องการรับมือกับภัยพิบัติ การสังเกตการเปลี่ยนแปลงของดิน น้ำฝน และการอพยพผู้เสี่ยงภัย
ทางส่วนราชการเขาก็เห็นความสำคัญนะครับ เมื่อวันที่ 3 ที่ผ่านมาทางกรมธรณี สำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมและธรณีพิบัติภัยก็ได้เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับ เบื้องต้นเกี่ยวกับพื้น ดินถล่มนะครับ แล้วก็ เมื่อไม่นานทางปภ.ก็เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับการวัดปริมาณน้ำฝน การอพยพผู้เสี่ยงภัยไปไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งเขาก็มาปฏิบัติจริงกันตรงด้านหลัง
ณวันนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้ว่าเมื่อเกิดเหตุต้องทำอย่างไรต้องไปที่ไหนถึงจะปลอดภัย วันนี้พวกเขาทุกคนได้ถอดบทเรียนจากความไม่รู้ให้กลายมาเป็นรู้และพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้เรา ตลอด 24 ชั่วโมงถ้ามีฝนตกเราจะสื่อสารกันได้ตลอดเราไม่หลับไม่นอนกันคือเฝ้าระวังชีวิตและทรัพย์สินพี่น้องนะครับทุกชุดจะปฏิบัติงานกันอย่างเต็มที่ ครับก็จากเหตุการณ์เราได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์คือทุกอย่างนะครับตอนนี้เราเตรียมพร้อมเตรียมสู้กับภัยพิบัตินะครับและคิดว่าทุกชีวิตจะเอาตัวรอดได้ ถ้าจะเสียก็เสียแค่ทรัพย์สินเท่านั้นตอนนี้มีความปลอดภัย 100% สำหรับชีวิตนะครับ
คือตรงนี้ผมว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับ คือบทเรียนตรงนี้เราถอดบทเรียนกันมาว่า ตรงไหนใครอยู่ตรงไหนต้องอพยพไปอยู่ตรงไหน อย่างที่ผมกล่าวเรียนไปว่า ในช่วงที่ผ่านมาในช่วงปลายเดือน กันยาที่ผ่านมานะฮะ มีฝนตก 160 มิลลิเมตร พี่น้องประชาชนก็ขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นบ้านน็อกดาวน์ที่เป็นที่ปลอดภัยครับ
ผู้ช่วยครับผู้ช่วยอยู่ไหมครับผู้ช่วยมอง
เช่นเดียวกับศรีจานรักบำรุงจากผู้ประสบภัยกลายมาเป็นคนเฝ้าระวังภัยให้กับทุกคนในหมู่บ้าน
รู้แล้วครับตอนนี้ผมรู้ว่าตรงไหนถ้าเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยผมก็พยายามพาครอบครัวพาเพื่อนบ้านหลีกหมดครับตอนนี้ก็พื้นที่ปลอดภัยหาบนพื้นที่ที่ยกบ้าน ที่บ้านนี้บ้านประจำนะครับและก็ที่โรงเรียนฟวนพึ่งครับเป็นบ้านนอกดาวครับปลอดภัยเพราะเป็นพื้นที่สูงครับ มันจะปลอดภัยน้ำ ถ้า ตอนนี้ก็ที่ไม่ปลอดภัยก็มีอยู่ซอยหนึ่งคลองเนียงครับแต่ถ้าน้ำมาเยอะๆก็จะช่วยกันอพยพชาวบ้านให้ไปอยู่ที่ปลอดภัยครับ
มีดินปังลงมาแล้วแต่ว่าและน้ำมันจะเป็นช่องซี่อยู่
และความเคลื่อนไหวของน้ำถ้าว่าน้ำเป็นช่องที่
ครับตอนนี้ก้นกี่มิลลิเมตรแล้วตอนนี้
10 มิล
ตอนนี้10 มิลนะวันนี้นะ
ที่ผ่านมาผมถือว่าประสบการณ์นะครับถือว่าความเรียนรู้ถ้าเราปล่อยให้ชีวิต ของคนของมนุษย์ได้ สูญเสียอีกผมคิดว่าคงจะ เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาไม่มีคุณค่าไม่ได้ครับต้องเอาประสบการณ์ที่แล้วมาคือให้มีคุณค่าที่สุด ผมมองว่าทุกคนก็ต้องให้ความร่วมมือกัน ทุกคนในหมู่บ้านไม่ว่าผู้ใหญ่กำนันอบต. ก็ให้ความร่วมมือดีครับเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์แล้วถ้าอีกครั้งเรามาเกิดอีกครั้งเกิดเสียชีวิตอีกครั้งก็ ความรู้สึกมันก็เสียหายครับเพราะเราไม่เรียนรู้ภัยธรรมชาติให้ดี ผมถือว่าส่วนตัวผมและผมเรียนรู้ภัยธรรมชาติพอแล้วครับและผมจะไม่ให้เสียชีวิตแล้วสำหรับ คนที่ผมดูแลอยู่ครับ
นี่คือเสียงและคำยืนยันจากชาวบ้านบ้านต้นหานอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ กับการถอดบทเรียนชีวิตครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติจนสร้างความสูญเสียและเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินให้กับคนที่นี่อย่างมหาศาล ความเจ็บปวดในคราวนั้นแปรเปลี่ยนมาเป็นความพร้อมและการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลใน